สวัสดีเด็กทุกคนนะครับ วันนี้พี่แซนจะมาสอน เรื่องการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับเรามีเซลล์ใช่ไหมมันก็จะต้องมีการลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกเห็นไหมเข้าแล้วก็ออกนะครับไม่คิดลึกเหมือนครูพี่แซนนะครับปกติแล้วเรามี cell membrane ใช่ไหม cell membrane ของเราก็จะทำหน้าที่ในการคัดเลือกสารเข้าออกระหว่างเซลล์นั่นเองนะครับโดย เยื่อหุ้มเซลล์ของเราก็จะประกอบไปด้วยนี่เห็นไหมมี phospholipid bilayer แล้วก็มีช่องโปรตีนนะครับเรามีช่องโปรตีนหลายช่องเนาะเราก็วาดไป นะครับเอาวาดไป วาดไป นะครับอ่ะ ยังไม่หมดครับพี่แซนขามีเยอะครับช่องโปรตีนนะครับโปรตีนบนเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็วาดไปแล้วก็เราก็แทรกด้วย phospholipid bilayer นะครับพี่แซนขา phospholipid bilayer คืออะไร ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับว้ายมีคนตามไม่ทันนะครับไม่รู้ไม่ได้แล้วลูกนะเพราะว่า นะครับเรื่องนี้เราพี่แซนเนี่ยสอนไปหลายรอบแล้วนะครับเด็กๆสามารถกลับไปย้อนดูวิดีโอพี่แซนได้นะครับซึ่ง โอเคนะครับสมมตินี่เป็นนอกเซลล์นะครับนี่เป็น นอกเซลล์โอเคไหมนี่คือนอกแล้วคราวนี้คือในเซลล์โอเคนะครับอันดับแรกสารที่จะเข้ามาได้ง่ายๆเลยเนี่ยสามารถที่จะแพร่ผ่านมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับสารชนิดนั้นเนี่ยมันจะต้องมีขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็ไม่มีขั้วยกตัวอย่างเช่นแก๊สออกซิเจน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สมมติว่าด้านนอกมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ มากนะครับเห็นไหมมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะและขณะเดียวกันก็มีออกซิเจนเยอะเช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูภายในเซลล์ครับภายในเซลล์มีออกซิเจนน้อยนะครับแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์น้อยนะครับด้านนอกเนี่ยนะครับพี่เซนขอจะเขียนว่าเป็น ด้านที่เป็น high high ที่แปลว่าสูงนะครับ high concentration concentration ก็คือ มีความเข้มข้นสูงนะครับส่วนด้านในเนี่ยเป็น low concentration low concentration นะครับ concentration แปลว่าความเข้มข้นนะครับเด็กๆจะเห็นว่าสารด้านนอกเนี่ยนะครับมันมีเยอะกว่านั่นหมายความว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่า การที่มันมีความเข้มข้นมากกว่านะครับมันก็จะวิ่งชนกันครับสารมันก็จะวิ่งชนกันปุ้ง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 นะครับวิ่งชนกันแล้วก็เกิดเป็นพลังงานตัวหนึ่งที่เรียกว่าพลังงานอะไรลูกพลังงานรวยหรือพลังงานจนครับ พลังงานจนถูกไหมครับพลังงานจนนะครับเกิดเป็น พลังงานจนนะครับซึ่งเกิดจากการที่สารมันวิ่งชนกันแล้วสามารถที่จะทำให้สารเนี่ยแพร่ อันไหนพี่แซนกระดกลิ้นหรือว่าพี่แซนหลบเสียงแล้วพี่แซนเน้นนะครับสารมันก็จะแพร่เข้ามาได้นะครับหนึ่งครับสารที่เป็นแก๊สนะครับที่ไม่เป็นสารที่มีไม่มีขั้วนะครับพวกแก๊สออกซิเจนพวกคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสามารถแพร่เข้าเซลล์ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับวิธีการแพร่เข้ามาง่ายๆแบบนี้เรียกว่า simple Simple แปลว่าง่ายๆอ่ะ simple diffusion อ่ะแพร่เข้ามาง่ายๆเลยนะลูกนะ โอเคไหมครับ นอกจากแก๊สพวกนี้แล้วก็จะเป็นพวกสเตียรอยด์นะครับ ที่มันเป็นสารพวกฮอร์โมน ก็สามารถแพร่ผ่านชั้นฟอสโฟลิปิด bilayer ได้โดยตรงนะครับ สเตียรอยด์ก็ผ่านเข้ามาได้เลย พี่แซนขาสเตียรอยด์มีอะไรบ้างนะครับเอามาโน้ตกันหน่อยครับ โน้ตกันหน่อยนะครับอ่ะสเตียรอยด์นะครับก็เป็นสารตั้งต้นนะครับ สเตียรอยด์เป็นสารตั้งต้นของการสร้างฮอร์โมนเพศ ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนเพศชายที่สร้างมาจากอะไรลูก ไม่ใช่สร้างมาจากกระเจียวของน้องนะครับ สร้างมาจากถุงอัณฑะนะครับที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนพี่แซนขาหนูเป็นผู้หญิงอะเกิดมาไม่เคยเห็นเลยค่ะว่าอัณฑะของผู้ชายเป็นยังไงนะครับตามพี่แซนมาครับมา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 นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร่างกาย3มิติของเราเห็นไหมเด็กๆก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูนี่นะครับฮอร์โมนเพศชายไม่ใช่ถูกสร้างมาจากกระเจียวนะครับ แต่ถูกสร้างมาจากถุงอัณฑะตรงนี้นะ ถุงอัณฑะตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ถุงอัณฑะตรงนี้นะครับ น้องผู้ชายน่าจะเห็นกันดีนะครับ โอเคไหมครับ สร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะครับ ส่วนน้องผู้หญิงนะครับ ในรังไข่ของน้องก็จะมีการสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรน แล้วก็อีสโตรเจนนะครับสองตัวนี้ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยฮอร์โมนเพศชายนี้สัญลักษณ์เพศชายนะครับทำไมเป็นลูกศรอย่างนั้นล่ะครับพี่แซมขาเพราะเอาไว้ปักนะลูกนะเออนี่ฮอร์โมนเพศหญิงนะครับโอเคไหมครับสเตียรอยด์ก็สามารถที่จะแพร่ผ่านเข้ามาได้โดยตรงแบบ simple diffusion เหมือนกันโอเคไหมครับอ่ะทีนี้ครับถ้าสารมันมีขั้วยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำนะครับพวกน้ำตาล sugar นะครับน้ำตาลขนาดเล็กเช่นน้ำตาลกลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคสหรืออาจจะเป็นน้ำตาลซูโครสก็ได้นะครับเหล่านี้ไม่สามารถผ่านชั้นฟอสโฟลิปิดนะครับไม่สามารถผ่านชั้นฟอสโฟลิปิดมาได้เนี่ยปุ๊บเอาผ่านไม่ได้ครับโดนบล็อกไว้ผ่านใครล่ะครับพี่แซงค่ะทีนี้ก็จะต้องลำเลียงผ่านช่องทางอื่นครับคือผ่านช่องโปรตีนเข้ามาแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันครับผ่านเข้ามาแบบนี้นะครับมันจะต้องผ่านจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงนี่สมมติมีน้ำตาลกลูโคสด้านนอกเนี่ยสูงโอเคไหมหรือว่ามีน้ำที่เป็นตัวทำละลายเนี่ยสูงด้านนอกมีสูงมากแต่ด้านในเนี่ยมีน้อยแค่2ตัว3ตัวเองนะครับก็จะเคลื่อนที่จาก high concentration มา low concentration โอเคไหมลูกโอเคไหมครับการแพร่ผ่านช่องโปรตีนแบบนี้เรียกว่า อะไรลูก facilitated diffusion นะครับเราจะเรียกว่า facilitated diffusion facilitated Diffusion นั่นเองอ่ะทีนี้มีคำศัพท์เฉพาะครับว่าการที่ แพร่เป็นการแพร่ของน้ำนะครับ ถ้าเราเรียกการแพร่ของน้ำเฉยๆเนี่ย เราจะเรียกว่าออสโมซิสนะครับ น้ำจะแพร่ผ่านช่องโปรตีนมาเหมือนกันนะครับ วิธีการที่น้ำแพร่ผ่านแบบนี้เรียกว่าออสโมซิส ซึ่งก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากนะครับ มาบริเวณที่มีน้ำน้อย เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผ่านโปรตีนช่องหนึ่งครับที่เป็นทางผ่านของน้ำโปรตีนช่องนั้นจะชื่อว่า aquaporin โอเคไหมครับ aquaporin เป็นช่องผ่านของ น้ำนั่นเองอ่ะทีนี้การผ่านอีกแบบหนึ่งครับ ที่เมื่อกี้จาก high มา low ใช่ไหมจากสูงมาต่ำจากสูงต่ำนะครับ จากสูงมาต่ำไม่ใช่ไฮโลนะลูกนะ ไม่ใช่ไฮโลนะครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้องมีกำลังพลอยู่2คนนี่1 2นะครับ นี่คือ นะครับตำนานเจ้าตากมีอยู่2คนนะครับลูกครับ แต่ว่าภายในเซลล์ของเด็กๆเนี่ย มี คู่ต่อสู้นะครับ พม่ารามันเนี่ยของเราเนี่ยเห็นไหมครับ มีอยู่ประมาณสัก100กำลังพลนะครับ แต่เราเนี่ยมีอยู่2คนนะครับน้องการที่น้องจะไปสู้แบบนี้นะครับ น้องไม่สามารถที่จะเดินทางแล้วไปสู้กับเขาได้แน่นอนถูกไหมครับ มันต่างจากก่อนหน้านี้ที่มีกำลังพลเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปเดินทางเข้ามา แต่ถ้าน้องมีสารน้อยแบบนี้นะครับ เราจะเข้ามาเนี่ยน้องต้องมีอาวุธนะครับ เป็นคนช่วยน้องเข้ามาอาวุธของน้องตัวนี้หมายถึงพลังงานนะครับ ที่ชื่อว่าพลังงาน ATP นั่นเองนะครับ ATP ช่วยในการที่จะทำให้น้องเนี่ยผลักนะครับ ผลักตัวเราเองเนี่ยให้สามารถเข้ามาได้นะครับ วิธีการที่ใช้พลังงาน ATP แล้วผลักสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำไปบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง เรียกว่า active transport โอเคไหม active transport โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นชีวะประจำวันที่พี่แซนเอามาฝากน้องๆ หวังว่าจะช่วยน้องๆให้เก่งขึ้นนะครับ เอากลับไปทบทวนแชร์ไว้หน้าเฟซตัวเอง แล้วก็มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย